สวัสดีครับพบกับTaTum BETTAอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็ได้ปลามาแล้วฮะปลาจากแปดริ้วนะฮะที่คลิปก่อนๆผมไปเอามานะฮะ ผมก็แบ่งมาแค่4ตัวนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงนะครับผมถึงเอามาน้อยนะฮะ ได้มาประมาณสัก60ตัวมั้งครับก็เพื่อนๆก็ ทางทีมงานก็เอาไปเลี้ยงกัดเองนะแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาผมก็ เอามาเลี้ยงให้ท่านผู้ชมดูแค่4ตัวนะฮะ ไปดูกันเลยนะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์9นะ อันนี้เป็นเบอร์2นะปลาที่เขาขึ้นธงไว้แล้วนะหมักไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ สามารถเลี้ยงได้เลยนะ อันนี้เบอร์10นะฮะอันนี้เบอร์35น่าจะเป็นบ้านหลังที่2ป่ะครับเบอร์35เราก็จะทำการแกะถุงนะฮะ โอเคฮะเราก็ได้แกะกระดาษออกเรียบร้อยนะ ไปดูเนื้อตัวปลาเลยนะ อันนี้เบอร์9นะฮะ เขาบอกว่า พ่อแม่เป็นลูกนอกนะฮะ เนื้อตัวค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ ดูตัวที่2เลยนะ ตัวนี้หมักมาแล้วนะฮะ สมบูรณ์เหมือนกันนะฮะ สามารถขึ้นเลี้ยงได้เลยนะฮะตัวนี้ พ่อแม่ลูกนอกเหมือนกันนะฮะ ตัวที่3ฮะเบอร์10นะฮะ สีค่อนข้างสวยนะฮะเป็นสีน้ำเงินออกเขียวๆหน่อย พ่อแม่ลูกนอกเหมือนกันนะครับ เจ้าของบ่อบอกนะฮะ แต่ต่อไปเบอร์สุดท้ายนะฮะ เป็นของบ้านหลังที่2นะฮะ สีเขียวนะฮะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าพ่อแม่อะไรนะ โอเคผมก็เตรียมน้ำไว้4โหลแล้วนะ เราก็ จับใส่ปรับอุณหภูมิไปเลยนะ โอเคครับเราก็รอประมาณสัก15นาทีนะ โอเคครับก็15นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็แกะปลาใส่โหลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการใส่สมุนไพรให้มันนะ มีอะไรมั่งไปดูเลย เกลือนะฮะผมจะใส่เกลือเข้าไปนะ ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมจะ เลี้ยงไปหมักไปนะฮะ ก็คือเลี้ยง แล้วก็ หมักไปด้วยนะฮะ แล้วก็ออกกัดให้ดูนะ ใส่เกลือลงไป อย่างละนิด ต่อมานะ ใส่สีเสียดนะฮะ โอเคครับเราก็ใส่ใบหูกวางกับสีเสียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สีเสียดค่อนข้างเข้มมากเลยฮะดูว่า เพราะมันแห้งได้ที่นะฮะ ซึ่งผมก็รีวิวให้ดูแล้วนะสีเสียดกับใบหูกวางของผมนะ เรามาดูตัวปลาเลยนะ โอเคครับขั้นตอนต่อไปเลยเราก็จะมา เตรียมที่วนน้ำ แล้วก็ อ่างลูกไล่ไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ต้องเตรียมไว้นะ พักน้ำไปด้วยอะไรไปด้วยนะ ใส่ สีเสียดไปสักนิดนึงฮะเพื่อให้น้ำมันอยู่ตัวเท่ากับโหลเลี้ยงนะ โอเคแล้วก็ไปรอขั้นตอนต่อไปกันเลยนะ ครับขั้นตอนต่อไปก็ผมก็จะพักปลาไว้1วันนะฮะ ผมก็จะขึ้นเลี้ยงพรุ่งนี้นะ โอเคฮะรอดูกันเลยนะซึ่งตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะ โอเคครับนี่ก็เป็นวันที่2ของเรานะฮะ เราก็จะมาเริ่มขึ้นเลี้ยงกันเลยนะฮะ เปิดพองสักแป๊บหนึ่งฮะ โอเคครับผมก็ได้ตักเบอร์9กับเบอร์2มาแล้วนะ อยู่ในโหลเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มเลี้ยงกันเลยฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่า ชุดนี้ผมเลี้ยงสดนะฮะ วนพอประมาณนะไม่ต้องแรงมาก โอเคฮะ โหลแรกก็วนเสร็จไปรอบนึงแล้วนะ ผมจะวนสลับกันนะฮะให้ตัวนั้นพักให้ตัวนี้ วิ่งต่อนะฮะ แล้วก็เริ่มวนกันเลยฮะ เลี้ยงทีละ2ตัวฮะ ประหยัดเวลา เป็นไงฮะ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้วนเสร็จ ซ้ายขวาอย่างละ3รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ2ตัวเลยนะ ขั้นตอนต่อไปเลยเราก็ จะเอาไปไล่ลูกไล่นะฮะ จับใส่ไป ปึ๊บ นี่ฮะ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะว่า ตัวเมียตัวเล็ก3ตัวตัวใหญ่1ตัวนะฮะ ได้ทั้งไล่ทั้งพางเห็นไหมครับ ก็ปล่อยไว้ประมาณ15นาทีนะฮะ ปลาคึกมากเลยนะ ทรงดีมากกระดูกน่าจะ แข็งได้ที่เลยแหละ โอเคฮะ ก็ ปล่อยไว้15นาทีนะ โอเคครับหลังทิ้งไว้15นาทีฮะ เราก็ตักออกไปใส่โหลเดิมมันนะ แล้วก็เอา ตัวที่2ของเรานะ ลงไปเลยนะ เหมือนกันนะฮะ15 นาทีเหมือนกันนะ 15-20 ได้หมดนะ แล้วแต่ปลาจะเหนื่อยไม่เหนื่อยฮะ นี่ก็ไล่เลย โอเคครับ เราก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นเลยนะฮะ เราก็มาเลี้ยงอีก2ตัวต่อไปนะฮะ เป็นเบอร์10กับเบอร์35ของบ้านหลังที่2ฮะ ก็ตักเขาออกมาเลยนะ โอเค เราก็ เริ่มเลี้ยงกันต่อเลยนะ ตัวที่3กับตัวที่4นะ เหมือนเดิมนะฮะ ขวา3ซ้าย3นะฮะ โอเควนตัวที่3เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สลับมาตัวที่4นะ เหมือนกันเลย ตัวนี้เครื่องจะไม่ค่อยเต็มนะ เลี้ยงไปสักพักเดี๋ยวมันก็เต็มเองนะ โอเคครับ ตัวที่3ตัวที่4แล้วก็ วนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ขวา3ซ้าย3ครับ แล้วก็ เวลามันก็จะพอดีกับตัวนี้นะ ตัวที่2เรานะ แล้วก็ตักออกไปใส่โหลนะฮะ แล้วก็ตัวที่3ขึ้นต่อเลยนะ เหมือนกันนะ ตัวละ15นาทีถึง20นะ ครับ ตอนนี้ตัวที่3ก็ครบประมาณ15นาทีเป็นที่เรียบร้อยนะ ตักขึ้นโหลฮะ จะเสียเวลาหน่อยนะ เพราะว่ามีถังลูกไล่ถังเดียวนะ ถ้ามี2ถังนี่จะ work มากเลย ตัวที่4เลยฮะ ตัวนี้หางเหิงจะยัง ไม่เต็มนะ เดี๋ยวสักพักมันก็จะเต็มเองนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ตัวที่4ของเราก็ไล่ลูกไล่ผ่านตัวเมียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเลย เราก็ จับใส่โหลไป เปิดพองนะ เปิดพอง สักนิดนึง เปิดพองทุกตัวเลย คึกมากเลยฮะ ปลาชุดนี้ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาให้ ลูกน้ำนะฮะ ต้องเน้นย้ำไว้ก่อนนะ ต้องเป็นลูกน้ำเท่านั้นนะ หรือไม่ก็ไส้เดือนตัวเล็กๆก็ได้นะ สำคัญนะฮะ ลูกน้ำ ไม่ต้องกลัวมันอ้วนนะ ให้ประมาณ 6-7 ตัวให้ไปเลยนะ ตัวที่ 2ตัวที่ 3 นะ และตัวที่ 4แล้วก็ปิดฝานะฮะ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ขั้นตอนต่อไปเลยแล้วก็ คลุมผ้านะฮะ ขออนุญาตคลุมผ้าแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคฮะ เราก็ได้คลุมผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเลี้ยงวันแรกของเรา ก็รู้สึก เหนื่อยอยู่นะ ใช้เวลาค่อนข้างมากฮะ แต่ก็เพื่อสำหรับ ปลาของเรานะฮะ เราก็ออกกัด เสียตังค์ฮะ เราก็ต้องเลี้ยงให้เขาดีหน่อยฮะ เพื่อโอกาสชนะจะได้เยอะขึ้นนะฮะ โอเค เราก็ไปติดตามรอเลี้ยงวันที่ 2 กันเลยนะฮะ ไปกันฮะ